ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้นำเสนอเรื่องราวของ Pharma Care Eyelash Grower Eyelash Grower ตัวนี้แหละค่ะ ที่สำหรับเป็นเซรั่มปลูกขนตาทำให้ ขนตาขึ้นดกหนา รวมทั้งคิ้วด้วยนะคะเพราะเรามาในรูปของพู่กันแบบนี้ที่เราบอกนะคะก็ง่ายๆดึงออกแล้วหมุนหมุนหมุนเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะเป็นเจลให้เห็นแบบนี้ ง่ายๆนะคะแล้วเราก็ ทาลงไปบน โคนขนตาอยากได้คิ้วสวยทานะคะ งดงามสามารถจัดรูปทรงได้ด้วยแล้วก็จะขึ้นให้เราเห็นว่าสวยงามดกดำอย่างธรรมชาติโอ้น่าภาคภูมิใจมากนะคะทีนี้เรื่องของผมดำ ค่ะผมดำหน้าขาวด้วยนะคะแต่เราพูดเรื่องผมดำก่อนเราควรจะ มีตัวช่วยที่ทำให้ผมที่บางลงหรือร่วงลงกับดกดำขึ้นมานะคะแล้ว ก็สวยงามแบบธรรมชาติได้ก็มี ตัวที่จะแนะนำกันค่ะผลิตภัณฑ์บำรุงรากผมและหนังศีรษะ ในรูปสารอาหารเราส่งประกวดด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนตัวไหนนะมาเน่ในชื่อมาเน่นี่ค่ะ
มาแน่
มาเน่คือมาแน่ ส่งประกวดได้รับรางวัลเหรียญเงินนวัตกรรมจากงาน Intag โปแลนด์ปี 2017 นะคะในงานเดียวกันเราได้รับเหรียญทองจากประเทศโรมาเนียด้วย โอ้ ภาคภูมิใจมากค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมาเน่ผมมาแน่แต่อยากจะถามดร.ค่ะว่า มาเน่ผมมาแน่ๆเนี่ยค่ะ มันประกอบด้วยสารอะไรบ้างคะ
ประกอบด้วยสารสกัดจากใบตองญี่ปุ่นน่ะ
โอ้ใบตองญี่ปุ่น
ที่ ใช่ที่ยืดระยะการเติบโต ผมมันจะมีระยะมันจะมีหลายระยะระยะการเติบโตของผมเราเรียกว่า anagen phase ค่ะ เขาไปยืดระยะตัวนี้ให้ผมอยู่บนหนังศีรษะนานขึ้นซึ่งทำให้เกิดการงอกของผมใหม่แล้วก็ไปลด ให้ผมในระยะหลุดร่วงค่ะระยะหลุดร่วงของผมเรียกว่า telogen phase ให้มีระยะหลุดร่วงสั้นลง ส่วนระยะเติบโตยาวขึ้นนี่เป็นกลไกของสารสกัดจากใบตองญี่ปุ่นทำให้ผมร่วงน้อยลงค่ะแล้วก็ยับยั้งการเปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายไปเป็น DHT ซึ่งทำให้ ผมร่วงและหน้ามันแล้วก็ สิวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อมลูกหมากโต ถ้า DHT เยอะเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของผมร่วงหน้ามันเป็นสิวต่อมลูกหมากโตเขาเรียกว่าฮอร์โมนเพศชายเฉพาะที่ตัวสารสกัดใบตองญี่ปุ่นเนี่ยไปยับยั้งกลไกนี้
อืม ค่ะ
ผงเมล็ดฟักทองก็เป็นยับยั้ง DHT เหมือนกันค่ะก็ทำให้คนที่กินมาเน่เนี่ยปรากฏว่ารูขุมขนเล็กลง แล้วเขาหน้าสวยขึ้น โดยที่เขากินเริ่มมาเน่นี่แหละ
อ๋อมันได้ประโยชน์เพิ่มเติม
มันได้เพราะว่ารูขุมขนมันจะเล็กลงมันมีการควบคุมการทำงานของต่อมไขมันแล้วสิวก็หายไปเลยแต่ว่าอยากผมดกไง
อ้าว จะดูแลผมนะคะแต่กลายเป็นแบบว่าหน้าเนียนขึ้นด้วยรูขุมขนเล็กลง
ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วยังอีกหลายประโยชน์เลย
ใช่แล้วยุ้ยใส่ซิงค์ไปด้วยซึ่งผิวผมเล็บ
ทีนี้ซิงค์หรือสังกะสีที่ใส่ลงในสูตรสารอาหารยับยั้งผมร่วงเนี่ยกระตุ้นให้ผมขึ้นเนี่ยมันมีบทบาทยังไงบ้างเหรอคะดร.คะ
ซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสีอะค่ะช่วยขบวนการสร้างโปรตีนให้กับเส้นผมตั้งแต่ขั้นตอนของการเจริญเติบโตทำให้เส้นผมแข็งแรงค่ะไม่เปราะหักง่ายช่วยให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยสามารถนำวิตามิน A ไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นทำให้ วิตามิน A ที่ถูกดึงจากตับมาใช้เนี่ยมันจะลดการเกิดสิวลดสิวอักเสบแล้วก็ทำให้เซลล์ ผิวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่สุขภาพดีแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับการควบคุมการทำงานของต่อมไขมัน แล้วก็ควบคุมเรื่องของปัญหาสิวที่เกิดจากการอุดตันของต่อมไขมันได้ด้วยเพราะฉะนั้นสูตรมาเน่เนี่ยได้หมดเลยผมขนคิ้วขนตาผิวก็สวยรูขุมขนแบบเล็กเลย
ค่ะ มาเน่นะคะคือแบบอยากโชว์อีกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีมาเน่ตัว Dark มาเน่อีกตัวหนึ่ง
ใช่มีดักมาเน่
นี่ค่ะก็ต้องบอกกัน Dark มาเน่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็มาช่วยในเรื่องค่ะคุณยุ้ยใช้แล้วเห็นผลเพราะคุณยุ้ยขยันตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือน
ยุ้ยใช้ตลอดเลยตอนนี้ Condition ค่ะ
condition
บำรุงผม
ค่ะหลัง สระผมเสร็จแล้วนะคะผมหมาดๆอยู่ก็เอาตัวนี้ใส่ถุงมือก่อนนะคะเพราะถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ย มือเราจะดำนะคะ
ผมที่ขึ้นใหม่เป็นผมดำ
ผมขึ้นใหม่จะเป็นผมสีเดิม
ผมสีเดิมผมสีเดิมเราแค่หมักเอาไว้15นาทีถึง20นาที
ของเรา ลดผมหงอกค่ะ
ผมนุ่มมากเลยพี่เปิ้ลยุ้ยชอบมากแล้ว
เรื่องผมหงอกดร.พูดให้ฟังนิดนึงนะคะ
คือมันไปกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีใต้ผิวหนังทำให้ผมที่ขึ้นใหม่เป็นสีเดิม
ตัวนี้นะคะมาเน่ที่บอกว่าช่วยทั้งเรื่องผมขน คิ้วขนคิ้วเล็บผิวและยังกระตุ้นภูมิต้านทานได้อีกนะคะทีนี้จบเรื่องของ
ต่อไปหน้าขาวพี่เปิ้ล
ต่อไปเป็นหน้าขาวแล้วค่ะหน้าขาวล่ะคะ
มีตัวกันแดด2ตัว
มีตัว2ตัวเอาตัวนี้ก่อนค่ะ SPF 25
เป็นรูปแบบของ Emulgel ค่ะ เราใส่โคคิวเทนอะแลนโทอินแล้วก็ว่านหางจระเข้เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของไทยทำคอสเมตเนี่ยจะไป
นี่ค่ะตัวนี้
สำหรับผิวแพ้ง่าย สูตรนี้เหมาะกับคนที่รองพื้น คือเขามันซึมเป็นตัวบำรุงผิว
ตัวนี้เป็นตัวบำรุงค่ะ
แล้วพี่ก็รองพื้นไปเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น SPF 50 ค่ะใส่โปรตีนไหม
ค่ะ ตัวนี้
แล้วก็ CoQ10
ค่ะ SPF 50
ตัวนี้มีรองพื้นในตัว
ค่ะก็คนที่แบบไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแล้ว
หน้าขาวมากตัวนี้
นะคะเราก็แบบสบายๆในรูปนี่ค่ะอย่างนี้นะคะเราก็อยากจะบอกว่าเขาเรียกอะไรนะ 5 in 1
5 in 1 ค่ะ
นะคะ
บำรุงผิวกันแดด
5 in 1 นี่นะคะ
ลดริ้วรอย
แล้วก็
เป็นรองพื้น
ตัวนี้นะคะ
แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น
นี่อ่ะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาแบบว่าไม่ได้อยากจะทารองพื้นนะเขาก็จะรู้สึกแบบ
ปก
โอ้
ติ SPF 50 มันจะวอกและหน้าลอย ตัวนี้ไม่เลย
ค่ะ ไม่ลอยนะคะตัวนี้
ต้องดูหน้ายุ้ยคือยุ้ยใช้ตัวนี้ตลอด
ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะเรามี2ตัวนี้เป็นที่พึ่งอยู่นะคะตัว SPF 25 ซึ่งก็
ถ้าเราอยากแต่งหน้าเราก็แบบอยากจะลองพื้นเองก็ใช้ 25 ก็ได้
ใช้ 25 แต่เขาบำรุงแล้วเป็นอิลมาเจลซึ่งนุ่มสบายสะดวกมากเลยนะคะหลอดเนี่ยก็หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เรานำเสนอกันพูดคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสอบถามเข้ามาได้ที่
ค่ะ
Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.แบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
ค่ะขอให้แข็งแรงสวยงามกันทุกเส้นขน <laughs> นะคะขอให้มีความสุขมากๆวันนี้สวัสดีค่ะ